ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบสาม การโอนคดี ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง ถ้าได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลหนึ่ง ซึ่งตามฟ้องความผิดมิได้เกิดขึ้นในเขต โจทก์หรือจำเลยจะร้องขอให้โอนคดีไปชำระที่ศาลอื่น ซึ่งความผิดได้เกิดในเขตก็ได้ วรรคสอง ถ้าโจทก์ยื่นฟ้องต่อศาลซึ่งความผิดเกิด แต่การพิจารณาคดีจะสะดวกยิ่งขึ้น ถ้าให้อีกศาลหนึ่ง ซึ่งมีอำนาจชำระคดีได้พิจารณาคดีนั้น โจทก์จะยื่นคำร้องขอโอนคดีไปยังอีกศาลหนึ่งก็ได้ แม้ว่าจำเลยจะคัดค้านเมื่อศาลเห็นสมควรจะโอนคดีไป หรือยกคำร้องเสียก็ได้ ฎีกาสำคัญ กฎหมายให้ศาลใช้ดุลพินิจสั่งตามสมควรแก่พฤติการแห่งคดี และเหตุผลเป็นเรื่องๆไป หากมีการยื่นฟ้องคดีต่อศาลที่ไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษามาตั้งแต่แรก ย่อมไม่อาจขอโอนคดีไปชำระที่ศาลอื่นได้